โอเคครับ มาอยู่กับเกม Soul Real Time Reverse นะครับ มาอยู่กับวันนี้เรามาสุ่ม ไอ ดี สายฟรีนะปู่กระบี่ ว่าเราได้กี่ดาวกัน โอเคครับ ไปอันดับแรกเรา กดรับผมรับของรับเพชรอะไรพวกนี้ก่อนนะ วันแรกของ <coughs> เซิร์ฟ ไอ ดี สายฟรีนะ ที่ ปู่กระบี่ เข้ามาสดๆร้อนๆเลยวันนี้ นี่ <coughs> อันดับแรก ก็ไปรับเพชรอะไรกันนี่ก่อนนะ รับฟรีรับฟรี ฟรี โอเค แล้วก็ได้ตัวละครนี้นะนิ่งลงลง รับฟรี กิจกรรมนี้ดีนะต้องได้สักแปดร้อยแปดร้อยครั้งอะ สุ่มวิญญาณยุทธ ก็จะได้มิติเวลาอยู่ สอง ชิ้น แต่ว่า ไอ ดี สายฟรีไม่น่าได้หรอก หมดหรือยัง ยัง กิจกรรม นี่เห็นนะ สายฟรีจริงนะยังไม่ได้เติม ไล่ไป โอเค ไป เราไปลุยกันดีกว่า ปูกระบี่ อันนี้เราก็มาเล่น เนี่ยโอเครับไปสองชิ้น แล้วก็ ไอแผ่นนี้นะอ่าเห็นไหม จะมีอยู่อีกสัก สามสิบชิ้น โอเค หมดแล้วนะอันนี้จะเป็นสายเติมนะ ก็มีอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ว่า เราไปสุ่มกันเลยว่าเราจะได้ปูกระบี่สักกี่ตัว โอเค รอบแรกเราก็ล้างเกลือไปก่อน เอาไปอีกที เอาไปอีกที มา ครบแล้วนะ เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งนะ โอเคเราสุ่มไปทีละสิบเลยป่า ปั๊บ ได้เลยไหม เอามาเลย <laughs> ปู่ปู่ออกตั้งแต่สิบโลแรกหรือเปล่า
อย่าฝืนตัวเองเลยนะ
ถึงแม้วิญญาณยุทธจะเป็น
ผู้ที่เรียก
โอ้โห นึกว่าปู่มาโลแรก
อย่าฝืนตัวเองเลยนะ
ไปเลยนะหลุดเลทเลยนะ ไป ไม่มา รอบต่อไปต้องปูแล้วแหละ การันตีนะ <laughs> การันตีรอบแรกเลยปู่เรา รอบนี้ไม่ต้องหลุดเลทแล้วนะหลุดเลทไปแล้วรอบนึงนะ ถ้าหลุดเลทเองเนี่ยก็ ยากเลยแหละปู่ มาแล้ว สายฟรีก็มีได้นะปู่ อืมมีโอกาสได้สักตัวหนึ่ง ไม่มา มาก่อนการันตีไหม ไม่มา มา ถ้ารอบนี้ได้มีโอกาสได้อีก สองตัว การันตีครับการันตี สายฟรีสายสายฟรีก็หนักอยู่นะการันตีแต่แบบเนี้ย ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ ครั้งนะ เพิ่งได้ไปตัวเดียว
ปูมังกร
อย่าหลุดเลทแล้วกัน
ข้าชื่อเสียง
ถ้าหลุดเลทนี่ ปูได้แค่สองดาวแล้วมั้ง
ข้าสนใจแค่คนที่แข็งอย่าฝืนตัวเองเลยนะ
ปูมา
ถ้าความสามารถ
โอ้โห จูจูชิง
เดาก็ไม่ค่อยถูกเลย
<laughs> สายฟรีอยู่ยาก เกมนี้ นะเห็นไหม เลทมันออกยากอยู่นะ ถ้าไม่ดองของก็ได้ปูยากอยู่ เดี๋ยวการันตีละ ได้ปูตัวเดียว ไปเรามาสุ่มวิญญาณจุดดีกว่า ปูแล้วก็โพซีซีนะโพซีซีนะ ร้านค้า ได้อยู่แค่หนึ่งร้อยสี่สิบโลนะ น่าจะได้อยู่อันหนึ่งอ่ะ ขอให้ได้ขอให้โดน อืม ออกมาแล้ว ขอปูนะ หนึ่งดาวก็ขอให้มีอาวุธ แล้วกัน เอามาแล้วครับได้รับอาวุธปู หนึ่งอัน ไป มีโอกาสได้อยู่สองอันอยู่ ไม่มา อยากได้ของโพซิซีดีนะอันหนึ่ง การันตีแล้วมั้ง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเลย ตัวละครก็ ไม่ออกก่อนการันตีนะ การันตีทุกรอบเอาก็ยังการันตีอีกนะ เอาได้แล้วครับโพซีซี อ่าโอเค เราไปจะได้ครับ ขอปูสักสองดาวไหม จะได้ไหมสองดาว ไม่ได้ ยากอยู่นะ สายฟรีนี่บอกเลยว่าเลย เจ็บหนัก <laughs> โอเคนะครับ ร้อยร้อยสี่สิบโลได้ปูกระบี่มาชิ้นหนึ่งแล้วก็ของโพเซซีไปอีกชิ้นหนึ่งก็ถือว่าเล่นได้นะ แต่ว่า เล่นกับบอทนะอย่าไปแบบตีกับ เขาไปสู้เขาไม่ได้หรอก เนี่ยจะได้เซอูมา ออกทำไมเลยเซอู จูจูชิง ไอเนี่ย ถ้าเป็นแพทเก่าอ่ะไอถ้าเป็นแพทไอเนื้อถังซานที่มัน สาม ดี อ่ะ ก่อนที่มันเปิดแรกๆเลยไอ้ ยี่ไอ้ยี่เทียนเหิงเนี่ยโอ้โหโคตรโกงอ่ะ เป็นระดับ เอส อาร์ ที่แบบโคตรโกงอ่ะ ที่ตบ เอ เอส อาร์ ได้เลยแต่เดี๋ยวแต่ในเนี่ยโซนโซนเรล Time reversed เนี่ยแบบโอ้อย่างกาก อัพตัวละครอื่นกันนะ เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดดู พอได้มาตัวหนึ่งก็ เรากิจจากกิจกรรมก็อีกตัวหนึ่งแบบเป็นสองตัว เอามาเลย นี่ปู โอ้ได้ตัวเดียวนะ แต่ยังดีก็ได้อาวุธมาหนึ่งดาว โพสิซีเลยนะนี่โพสิซีอ่ะโพสิซีใส่อาวุธ นี่ไง สวย เลี้ยวเกาก็ ถ้าเป็นสาย อ่า ก็ เป็นสายแทงเนาะ แทงก็เนี่ย นี่จะเป็นต้านคลี ต้านคลี ต้านคลี สองดาว โอเคเอาได้มาหมื่น อะไรปีศาจมังกรใต้ดินอีกโอ้ยไม่ได้ของดีเลย วนไฟ สรุป หนึ่งร้อยยี่สิบครั้งนะ <laughs> เกมนี้นี่ ทารุณมากเลย สายฟรีนี่ไม่มีวันไปถึงหน้าดาวแดงนะ ทำอะไรนี่ก่อนนะแป๊บนึง เราต้องไป ไปนี่ก่อนนะ นี่ เปิดนี่ก่อน โอ้เพิ่งโดนลงเพิ่งได้ตัวแรก เราไปปั้นปูกระบี่กันนะ เราต้อง เอาไกลได้แล้วนะแป๊บนึง ถ้าเราจะเนี่ยปั้นปูกระบี่เราก็ต้องมาหาปูกระบี่กัน อ่านี่ เราต้องอัพค่าความสัมพันธ์นะ โอ้ยไม่มี ได้นี่สองเศษ สี่เศษแล้วนะเนี่ย สี่เศษสี่เศษแล้วก็ เอาไปเปิดเนี่ยนะ เปิดเปิดเนี่ยอ่าโอเค เพื่อไปอัพปูกระบี่นะ ให้ค่าความสัมพันธ์จะได้แบบสูงๆหน่อย โอเค อันดับแรกเราก็ได้แค่ นี่นะ ยี่สิบ หมดแล้วนะ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็โพเซซีนะ ไป ไป ได้อยู่ไม่กี่เซตนะ อืมแล้วก็แล้วก็ อันดับสองแล้วก็เอ ทางซานนะ อุ้ย นี่ โอ้หมดแล้ว สายฟรีนี่ต้องปั้นทางซานนะทางซานนี่อยู่ยาวเลยอะ โอเค แล้วนี่ก็อันดับแรกก็คือปูเลยนะ ปูก่อนแล้วก็ โพเซซีแล้วก็ เสียเรื่องเสียนี่ ผมว่าน่าจะ ฟาร์มมันดีกว่ายังไงมันก็เก่งกว่าตัว เอส อาร์ ธรรมดา สักสามดาวสี่ดาวก็ดี
ใช่ ใช่
เออ
ใช่我这我通常说你这刚那一门做做白做做白的么做
โอเคนะครับ
做，嗯，刚说总部到屋的，做照的嘛做刚不到，
สรุปสรุปปูกระบี่ได้แค่
这刚刚老大看来是啥子种啊？
ดาวหนึ่งนะ ดาวเดียวนะครับ โอเคนะใครก็ชอบกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมครับ